สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ริลิแชนแนล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Riryu Channel วันนี้พวกเราเตรียมเกมมาเล่นค่ะ
เกมทายชื่อตัวละครดาบพิฆาตอสูรครับ Demon Slayer
Demon Slayer
ใครชอบมั่งพี่ลิชอบตัวอะไรมากที่สุดเลย
เออระหว่างคานาโอะกับเนซึโกะ
ได้ตัวเดียว
อ้าวฮาชิโร่
ทันจิโร่
ฮันฮาชิโร่
หาชิโร่ไม่ใช่แล้วตะแนวเอาลือล่ะ
ไปชอบทันจิโร่ที่สุด
ชอบทันจิโร่
แต่เฮลี่คิดว่าเฮลี่ชอบเนซึโกะที่สุด
ชอบเนซึโกะอ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเกมครับ
สองคนช่วยกันนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคป้ามี
เกมก็คือจะมีรูปมาให้ดูแต่ว่าเป็นรูปแค่บางส่วน แล้วเราก็จะมีเวลาให้แค่ห้าวิต้องตอบให้ให้ได้ภายในห้าวินาทีโอเคเปล่าแล้วเดี๋ยวจะมานับคะแนนกันดูซิว่าจะได้ทั้งหมดกี่คะแนน มีทั้งหมดกี่รูป
อืม ยี่สิบเจ็ด
เย้
แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นตัวละครจากซีซั่นหนึ่ง
ไม่มีซีซั่นสอง
ไม่มีเลย
ซีซั่นสองจะมาเมื่อไหร่นะเขาบอก
น่าจะประมาณปลายปีใช
ธันวาธันวา
่
ประมาณธันวาปีนี้ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้ยอยากดูแล้วซีซั่นสอง
อยากรู้ตอนนี้ เปิดมาตอนนี้เลย
ไม่มี
พร้อมยัง Are you ready
Yes
Yes และ
หนึ่ง
อ่ะ let's go
สองสาม
และ
หนึ่ง สอง
เออคณยะ
สาม
คานายะคานายะ
คณยะคณยะ คณยะคณยะ
ถูกต้อ
เย้
ง พร้อมยังรูปต่อไป
อ้าวรูปต่อไปนะ
หนึ่ง
กิวกิว
เขา
อ๋อไม่ทันนับเลย
โอเค
กับกิว
ถูกต้อง
โอ้ยกิวดู
กีดู
รูปที่สาม
เร็วมากแน่นอน
หนึ่ง สองสามหนึ่ง
คันโด
สอง
มิสลีมิ
คันโดจิ
สาม
สลี
มิสลีคันโดจิมิสลี
คารุจิมิสลี
โอเค ถูกต้อง
วางวางที่โอ
เดี๋ยวแม่นับห้าสี่ให้แล้วกัน
อ่าตอนนี้ได้สามคะแนนแล้วใช่ป่ะ
นับเร็วๆหน่อย
ใช่ค่ะ
เหลืออีกยี่สิบ
ได้ไหม
โอ้นับเร็วๆเลยเหรอ
สี่ เหลืออีกยี่สิบสี่ลูก
เออไม่เอา ไม่ต้องทับเร็ว
หนึ่ง สองสาม
ห้า
โอบานไน
สี่
โอ้ไปไหน
ถูกต้
สามโอเค
อิคุโรบานไน
อง
โอ้ยโอ้ยเห็นอยู่อะ
เห็นงูใช่เปล่าเลยรู้
หนึ่ง
โอ้ไปไหน
เลย
ใช่ ข้อที่ห้า หนึ่ง สองสาม
โอไปไหน
ป้ามันแค่เปิดรู
ห้า สี่
ซานามิ
สาม
ซานามิ
ซานามิ
สอง
ถูกต้อง
คิดอินะซามาเซวิชาวชาวมายุบัง
ผ่านไปห้าข้อแล้วเป็นไง ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเหรอ
หัวใจเต้นแรง
หัวใจเต้นแรงเหมือนกัน
หัวใจเต้นแรงเหรอสนุกไหม
สนุก
ตื่นเต้น
ข้อที่หกพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สองสาม
เกียวเม
ห้า
ยูเม
สี่
ถูกต้อง
โอ้โห รู้ได้ไงอ่ะ
พอเคยกินเหมือนกัน
ดราก้อนบอล
อ๋อเหรอ
ไข่ดราก้อนบอล
ไข่ดราก้อนบอลอยู่ตรงนั้นไง
โอเค เกียวเม รูปต่อไป รูปที่เจ็ด ตอนนี้เด็กๆได้หกเต็มเลยนะแม่
เอาเหรอ
อ่าพร้อมยัง
ยังไม่ผิดสักข้อเลย
ยังไม่ผิดเลยตอบเร็วด้วยหนึ่งสองสาม
ห้า
เพลงนี้
วัตถุเทน
สี่
เพลงนี้
โอเค
อันนั้นบอกชื่อเต็มด้วยนะ
ที่จะ
โอ้ชื่อเต็มเลย
ไม่ไม่กล้าพูดชื่อยาวๆเพราะว่าเผื่อมันช้าไป
กลัวผิดเหรอ
เออไม่ใช่เผื่อ
อ๋อเหรอ กลัวไม่ทันเหรอ
กลัวไม่ทันนะ
เจ็ดข้อผ่านไปข้อที่แปดพร้อมยังหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่เทนเย็นเลย
มุยจิโร่
ห้า
มาจิโร่
ถูกต้อง
มีแต่เสาหลักมีตอนเนี้ย
ข้อที่แปดผ่านไปแล้ว ข้อที่เก้าพร้อมยังอ่ะดูฮาชิดิฮาชิอยากตอบด้วยหนึ่ง
เดี๋ยว
สองสาม
คาเน
ห้าสี่
ขอจบคาเน
คาเอะ
สาม
ขอจบ
คา
ถูกต้อ
คาเน
เอะ
ตอบตั้งนาน
อ๋อเหรอ
ง
แล้วทำชิโนบุโกะค่ะ
Are you ready ข้อที่สิบตอนนั้น
Yes โคโจชิโบ
ห้าสี่
ว้าวคนดูชิโบ
สาม
ถูกต้อ
สอง
ง
ชี้อย่าพึ่ง
ข้อที่สิบเอ็ด
เอ็ดแล้วเหรอ
หนึ่ง สองสาม
ห้าสี่สาม
ใส่คอจีใส่คอจีใส่คอจี
สอง
ถูกต้อง
เมื่อกี้
นึกนานนึกนาน เห็นรูปนี้ได้จากอะไร
จมูกยาว
อ่าจมูกก็ยาวใช่ไหม
หน้ากากโอ้ยลือตอนพี่ลี
อ่าก็ตอบพร้อมกันไปได้ยินอยู่ได้อยู่ พร้อมยังยากขึ้นแล้วนะ
โอเค
เฮ้ย
เห็นแค่จมูก
ยากขึ้นแล้วนะ
พี่นึกว่าเสาหลัก
ข้อที่สิบสอง
เหมือนกันเลย
หนึ่งดูดีๆ ดูดีๆหนึ่งสองสาม
ห้า
กินยะ
แค่นี้
สาม
เอ้ยไม่
สอง
ผิดอะแดพิกโกโล
รีไม่รู้จัก
คุวาจิมะ
คือใครอ่ะคน
เป็นอาจารย์ของใคร ดาบอันนี้ใคร
เซนนิสึอันนี้ไม่ใช่เซนนิสึอันนี้คือ
อันนี้เคียว
ไม่ใช่
เคียวจูโร่
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่
อะไรของฟ้า
อ้าวป้าผิดเหรอ
อะไรของฟ้า
ฟ้าผิด
เห็นเหลืองเหลืองเหมือนกันใช่ไหม
ฟ้าผิด
เออเหรอเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ข้อนี้ผิดข้อที่เท่าไหร่แล้ว
ผิดไปหนึ่งข้อเดี๋ยวค่อยหักออกก็แล้ว
โอ้ ย
อ่าโอเ
กัน
ก็ก็มีตรงเนี้ยมันเหมือนกันยา
ค ข้อที่
มันเหมือนกัน
ข้อถัดไป พร้อมยังสามสองหนึ่งตึ๊บ
ห้า
เคียวจูโร่
ถูกต้องโหเร็วเร็วชนะ
สี่ อริวใส่ชุดมาด้วยใช่ไหม
ก็ก็นี่อะค่ะ ก็นี่อะค่ะ ก็นี่อะค่ะเนี่ยค่ะ
Are you ready?
ต้องมีทันจิโร่แน่นอน
Next question
คานาโอะ
ห้าอ้าว
สี่
ยังไม่นับนับเลยผู้ชมจะไม่ตอบ
โอ๊ย เอาไปหัวไปอย่างนี้
พร้อมยังข้อต่อไปหนึ่งแต่ละอย่างแอ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ห้า
ทันจิโร่
ถูกต้อง
ต้องมีทันจิโร่แน่นอน
ลีบอกแล้วมันต้องมีทันจิโร่
ทำไมเร็วทำไมตอบเร็วอ่ะ
ต้องมี ก็เห็นต้นหูอ่ะ
อ๋อ รู้เลยใช่ไหม แล้วเกิดป้าใส่มาเป็นรูปพ่อเขาล่ะ ตอบผิดเลยนะ
ไม่ใช่ก็เห็นต้นหูเหมือนกัน
ลีจำชื่อพ่อเขาไม่ได้
ก็ต้มหูพ่อเขาก็ใส่ตุ้มหูไม่ใช่เหรอ
ลีจำพ่อชื่อพ่อเขาไม่ได้
ใช่ป่ะ อาจจะโดนป้าหลอกก็ได้ระวังให้ดีหนึ่งข้อถัดไปหนึ่งสองสาม
อะ
ห้า
เซนิสึ
เซสึ
สี่
ถูกต้อง
เห็นดาบเหมือนเคียวจูโร่อะ
เหมือนไหมไหนไหนดาบเหมือนไหมดูสิ
ไม่เหมือนเลยอันนั้นมีสามเหลี่ยมอันนี้ก็ขาวหมดเลย
เอาเหรออ้าวของปลอม
แต่ถ้าของจริงอ่ะ มันจะเหมือน
อ่ะเหรออ่ะหนึ่งสองข้อถัดไปนะหนึ่งสองสาม
ห้า
ฮะ
สี่
จินโนสเกะ
ถูกต้อง
สาม
เห็นจากอะไร
หัวเห็นจากจมูกของหัวหมูป่า
โอเค ข้อถัดไปหนึ่ง
กินยา
สองสาม
กินยา
ห้า
เกนยะ
อืม
ไม่ใช่แน่นอนอะไร
ถูกต้องอ้าวเรื่องยังไงเนี่ย อย่างนี้หักคะแนนไหมแม่
อันนี้นับแค่พี่ลีหรือเป่ล่า
ไม่ไม
อันนี้นับแค่พี่ลีหรือเปล่า
ไม่เราช่วยกัน
ขอโทษหน่อย
เน่ชิ
โอเค เกนยะนะ แม่ไม่รู้จักตัวเนี้ยป๋าบอกให้ตอนป้าให้แม่ดูแม่ไม่รู้จักใครวะใครวะ
เขาเป็นน้องของเออซัน
หนึ่ง สองสาม
ห้า
เอาอีก
เอาอี
สี่ สาม
เอาอีก
สองหนึ่งถูกเปล่า
ถูกแล้ว ถูกต้อง
เอาอีก
ROE จำได้จากอะไร
จำได้จากเออก็ก็เออ
ตา ตา
ผีเสื้อ
เออผีเสื้อ
อ่าโอเค
เอ้ยจำได้ตักตานะ
เมื่อกี้ไม่ได้โชว์ตาเปล่า
ได้
ไม่ได้
เอาเหรอ เอาไม้หนึ่ง
ไม่ได้
ข้อถัดไปหนึ่ง
ตื่นเต้นต้อง
สอง สามมีใครบ้าง
ห้า
ตอบมาสามคน
สี่
ทำเลยเหรอ
สาม
สามคน
ไม่รู้จัก
สอง
ไม่รู้จัก
หนึ่ง
ป้ารู้เหรอ
อืดอ
แอนืแอ
ด
ป้ารู้เหรอ
ไม่รู้จักอ่ะ
ด มีใครบ้าง
แล้วจะ
คิโยซูมินาโฮะ
จำจำไม่จำหมดไม่ได้
ผิดสองข้อแล้วใช่ไหมแม่
ใช
จำหมด่ไม่ได้
ข้อนี้
เริ่ม
อ่ะ
ตอบไม่ได้
ยากแล้วนะ
อ่า
หอมยังข้อถัดไป ดูดิเออหนึ่งสองสาม
โยชิ
ห้า
โกโท
สี่
โกโท
สาม
โกโตถูกต้อง
โกโท
คนที่ช่วยทันจิโร่นี่
พี่ลีก็จำได้อยู่โกโทโกโท
ใช
ตอ่น
คนนี้คือคนที่ช่วยทันจิโร่นี่โกโท
ยากยัง ยากยังข้อถัดไปนะ
ตกใจคุณ
หนึ่งไหนถ้าตกใจใหม่สิ
อะไรอะนะมันตกใจอะไร
หนึ่ง สองสาม
ห้า
มูซัน คอมจิสีมูซัน
ถูกต้อง
เห็นตา
เด็กๆเรียกว่าใคร
มูซัน
ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสันเพราะอะไร
ไมเคิลแจ็คสัน เพราะว่าเห็นตา
ก็วัว
อ๋อเหรอ อ่ะ
มันวะ
พร้อมยังข้อถัดไป
ไม่ไหวแน่นอน
ตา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 
หนึ่ง สองสาม
เนซึโกะ
ห้า
ถูกต้อง
คามาโดะ คา
เนส
อีเนสโกะ
มาโดะเน
โดเน
เนี่ยตอบเร็วเชียว
ซึโกะ คามาโดะเนซึโกะ
ไม่โดเนสโก
เขา เหมือนเป็นตัวเดียวที่มีตาสีชมพูอะ
ข้อถัดไป หนึ่ง สองสาม
ห้า
ทามาโยะ
ฮาโย
สี่
ฮามาโยะถูกต้อง
คุณทามาโย คุณทามาโย
โอ้ผิดไปสองข้อ ยังเหลืออยู่อีก ยังเหลืออยู่อีก ข้อถัดไปพร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เสียงไม่พร้อมเลย พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
ยูชิโร่
ห้า ค่ะ
ง่ายมากเลย
พี่ลิว่าแล้วมันต้องเป็นยูชิโร่
ข้อถัดไปพร้อมยัง
น่าเงี้ยว
หนึ่งสองสาม
ห้า
เออ
สี่
ชิสุซามารุ
ชิ
ชิสุซามารุ
สาม
ซามารุ
ชิสุซามารุ
ซามารุชิซุ
สอง
ถูกต้อง
ซามารุ
แต่ตอบชื่อผิด แต่ตอบตัวหลังถูก มันซูซามารุ
ฮะ ลีจำชื่อไม่ได้ลีจำได้แค่สัม
ให้คะแนนไหมแม่อย่างนี้ ไม่ได้เนาะเพราะตอบผิด
ชิซุซามารุ
ใช
ซามารุอะได้แค่ลีจำไม่ได้อะลี
่
ผิดสามข้อ
จำได้ซามารุอะไรอะ
เออ
ยาฮาบะมิโนะ
ข้อถัดไป
ยาฮา
หนึ่งสองสาม
ยาบะ
ยาฮาบะ
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ไม่ได้พูดอยู่
ถูกต้อง
ว่ายาฮาบะ
เดาไว้แล้วใช่ไหม
ใช
เดาไว้แล่้ว
พร้อมยัง น่าจะข้อสุดท้ายแล้วนะ
อ้าวจริงๆว่าทำไมไวจัง
หนึ่งสองสามอ้าว เนี่ย ข้อสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
อ้าวข้อเมื่อกี้หมดแล้วใช่ไหม
อ่ายาฮาบะหมดแล้ว สรุปผิดกี่ข้อ
สามก็
สามข้อ
ก็ได้ไปยี่สิบห้าคะแนนหรือเปล่า
สี่ มันยี่สิบเจ็ดข้อ ก็ได้ยี่สิบสี่
อ๋อยี่สิบสี่คะแนน
ผิดไปสามข้อป๋าให้กลับไปทาย เอาเปล่า
ฮัลจะจำได้
ไม่เอาอ่ะ แค่นี้แหละ อ่ะ ปิดแล้ว
นี่ยังจำชื่อเดิมไม่ได้เลยโอ้
เป็นไง ยากไหม
ยาก
ยากเปล่าเด็กๆอ่ะเหรอคะ
ยากบางข้อ แต่สามสาวอ่ะ คนที่ช่วยในพฤหัสผีเสื้อมันจำยากอะ
ไม่ได้จำชื่อเลยใช่ไหมสามคนนั้นน่ะ
ลีลีไม่ได้นึกว่ามันจะมีอยู่ในข้อเพราะมันยาก
โอ้โห
มีตั้งสามคน
จริงด้วย
เอ้ยไม่รู้ว่าคุณครูเซนิสึจะอยู่
จะอยู่ในโจทย์ด้วยเหรอครับ
ไหนเขา ไหนไหนบอกว่ามีคุณครูด้วยไหนคะ
ก็ครูไง ครูทันจิโร่ไง
ก็ใช่นะ ก็ใช่นะยังมีไซคอนจิเลยมันต้องมีครูของเซนิสึด้วย
ทำเยอะไปไม่ไหว
ทำเยอะทำเยอะมากทำเยอะมากใช่ไหมแต่ตอบแป๊บเดียว
อ่ามาเด็กๆมาจบเกมแล้วถ้าอย่างนั้น
เล่นอีกเล่นอีก
ไว้เจอกันคลิปหน้านะค
บ๊าย
บา
ะ
บาย
ยถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามต่อไปนะคะบ๊ายบาย
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามต่อไปค่ะบ๊ายบาย